สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลพรหมสวัสดิ์ หรือว่าณัฐพลคนเมืองช้าง นะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 16 เดือนมกราคม นะครับวันนี้ผมเดินทางมารีวิวที่ดิน ที่อยู่ในเขตพื้นที่ของตำบลตระแสง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ นะครับที่ดินแปลงนี้อยู่ตรงนี้เลยครับตรงนี้เลยครับ เป็นที่ดินที่ติดกับถนนลาดยาง นะครับหน้ากว้าง นะครับเป็นที่ดินที่นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า หน้ากว้างสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับ เนื้อที่นี่1ไร่ นะครับ แล้วก็ส่วนเอกสารหลักฐานเป็นโฉนดครุฑแดง นะครับสามารถที่จะโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันทีครับโอ้โห ถือว่ามีความพร้อมมากมายเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยนะครับที่ดินแปลงนี้อยู่ติดกับถนน นะครับสองด้าน นะครับด้านหน้านี่ติดกับถนนลาดยางนี่ครับเส้นนี้เลยครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งครับก็ติดถนนอยู่เหมือนกัน นะครับด้านข้างนี่ติดถนน นะครับเป็นถนนดินครับนี่โอ้เข้าออกได้อย่างสะดวกสบาย นะครับด้านหน้าติดถนนลาดยาง นะครับ ส่วนด้านข้างนี่ติดถนน นะครับ ถนนดินนะครับสรุปง่ายๆก็คือที่ดินแปลงนี้เนี่ยนะครับ ติดถนนสองด้านโอ้ถือว่าเหมาะสมมากๆนะครับในเรื่องราวของ นะครับพื้นที่ แล้วก็ สิ่งที่อำนวยความสะดวกนะครับก็คือ นะครับมีไฟฟ้าครับเนี่ยไฟฟ้าเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ ไฟฟ้าอยู่ตรงนี้เลยครับโอ้เนี่ยอยู่ข้างหน้าเลยครับ แบบสบายๆครับไม่ต้องขยายเขตไฟฟ้านะครับให้เปลืองตังค์นะครับ ติดถนนลาดยางมีไฟฟ้า แล้วแถมยังมีประปาด้วยครับโอ้ มีไฟแล้วก็ต้องมีน้ำครับเนี่ยเป็นของคู่กันเหลือเกินครับ ติดถนนลาดยางมีไฟฟ้าแล้วก็มีประปา และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาซื้อที่ดินแล้วนี่นะครับส่วนใหญ่ นะครับก็จะต้องถมดินเองครับแต่แปลงนี้ไม่ใช่ครับถมให้แล้วครับเนี่ยดูครับโอ้โห นะครับถมเต็มพื้นที่เลยนะครับเนี่ยผมก็จะพาเดิน นะครับให้ท่านได้ชมพื้นที่ของจริงนะครับ ที่ดินเนื้อที่1ไร่เนี่ยถมเต็มพื้นที่เลยนะครับเนี่ย ถมเต็มพื้นที่แล้วก็มีถนนสองด้านนะครับด้านหน้านี่ก็จะเป็นถนนลาดยางด้านข้างก็จะเป็นถนนดินนะครับ แล้วก็เป็นรูป นะครับที่ดินเนี่ยแปลงนี้เป็นรูป นะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้ากว้างโอ้เหมาะที่จะซื้อเพื่อ นะครับก่อสร้างนะครับเป็นที่พักอาศัย นะครับแล้วก็อยู่ตรงนี้นี่สบายใจได้ครับมีเพื่อนบ้านด้วยครับเนี่ย <laughs> โอ้ไม่ต้องห่วงครับเพื่อนบ้านนี่พรึบพรับเต็มไปหมดเลยนะครับ ถือว่าเป็นที่ดินที่อยู่ในชุมชนนะครับ อยู่ในพื้นที่ของตำบลตระแสงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ จากพิกัดนะครับที่ดินแปลงนี้ไปที่ นะครับถนนสาย 226 ทางหลวงแผ่นดิน นะครับสายสุรินทร์กระสังหรือว่าสายสุรินทร์บุรีรัมย์ นะครับจากตรงนี้ไปถึงถนนนะครับสายหลัก นะครับระยะทางเนี่ยผมจับพิกัดนะครับทาง GPS เลยนะครับ ระยะทางประมาณ 1 กิโลเมตรเท่านั้นครับโอ้ถึงเลยครับ ใกล้ๆเลยครับลงจากถนนสายหลักมาเนี่ยถนนทางหลวงแผ่นดินนะครับสาย 226 มาถึงตรงนี้นี่ระยะทางประมาณ 1 กิโลเมตรเท่านั้นครับ พอเราออกไปเนี่ยถ้าไปถึงถนนสายหลักแล้วเลี้ยวซ้ายนี่โอ้ เข้าอำเภอกระสังนะ ไปที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับกรุงเทพมหานครนู่นเลยครับ <laughs> แต่ถ้าไปแล้วเลี้ยวขวาเนี่ยนะครับเข้าจังหวัดสุรินทร์ นะครับ จังหวัดสุรินทร์ครับเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์ แล้วก็จับพิกัดอีกนะครับอีกหนึ่งรอบก็คือ นะครับจากที่ดินแปลงนี้เนี่ยไปที่เขตเทศบาลเมืองสุรินทร์เนี่ยนะครับระยะทางเนี่ย นะครับ10 กว่ากิโลเท่านั้นครับโอ้ถือว่า นะครับใช้เวลาไม่ถึง 20 นาที นะครับขับรถจากในเมืองมาเนี่ยมาถึงตรงนี้เลยนะครับ10 กว่านาทีมาถึงแล้วครับโอ้ถือว่าใกล้ นะครับใกล้มากๆนะครับ เป็นถนนลาดยางนะครับตลอดเส้นทางเลยทีเดียวนะครับเนี่ย ลงจากถนนสายหลักแล้วมาตรงนี้เนี่ยก็นะครับเป็นถนนลาดยางนะครับเป็นถนนลาดยางนะครับ เนี่ยถมเรียบร้อยแล้วนะครับถมดินเป็นที่เรียบร้อยเต็มพื้นที่ครับเนี่ยโอ้โห อลังการงานสร้างเสียเหลือเกินครับ เนี่ยที่ดินแปลงนี้นะครับ ตรงนี้เลยครับถนนลาดยางเลยนะครับมีถนนสองด้านด้วยนะครับ มีไฟฟ้ามีประปานะครับถมที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ และสิ่งที่พิเศษสุดๆนะครับที่อยากจะขอนำเสนอ นะครับที่นะครับไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับนานๆจะเจอสักครั้ง นะครับ ที่ดินแปลงนี้นี่ จะซื้อสดก็ได้ นะครับ หรือไม่สะดวกที่จะซื้อสดนะครับเงินไม่พอเนี่ยคุยกันได้ครับ จะผ่อนนะครับก็ได้เหมือนกันครับนี่เจ้าของเนี่ยโอ้โหสวยไม่พอยังใจดีอีกด้วยครับ <laughs> นะครับ ให้โอกาสสำหรับผู้ที่ต้องการที่อยากจะได้ที่ดินเพื่อ นะครับเอาไว้ก่อสร้างบ้านนะครับเป็นที่พักอาศัย นะครับ มีความพร้อมมากๆในเรื่องราวของพื้นที่ นะครับ เงินสดนี่ก็ได้จะเป็นเงินผ่อนก็ได้ เงินผ่อนนี่นะครับเป็นกรณีพิเศษครับ ปลอดดอกเบี้ย2 ปีครับโอ้โห ราคาเงินสดกับเงินผ่อนนี่เท่ากันเลยครับโอ้โห นี่ครับไม่เอาเปรียบนะครับไม่เอาเปรียบผู้บริโภคครับ เนี่ยเจ้าของที่ดินนี่ถือว่าใจดีสุดๆครับ นานๆครั้งนะครับจะได้เจอแบบนี้สักทีหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นสำหรับท่านที่นะครับต้องการที่จะได้ที่ดินเพื่อเอาไว้ก่อสร้างบ้านเป็นที่พักอาศัย นะครับก็ นะครับรีบตัดสินใจเลยครับ ที่ดินแปลงนี้นี่ถือว่าเป็นที่ดินที่ไม่ได้อยู่ห่างไกลจากเมืองนะครับอยู่ใกล้ๆกับ เมืองนะครับเพราะว่าห่างมาประมาณ10 กว่ากิโลเนี่ยโอ้ นะครับ10 กว่ากิโลนี่ถือว่าใกล้นะครับถือว่าใกล้ นะครับและก็เป็นที่ดินที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะครับ แล้วก็ให้โอกาสสำหรับผู้ที่มีความสนใจ นะครับต้องการที่จะซื้อที่ดินนะครับ ถ้ามีเงินสดก็ซื้อนะครับโอนกรรมสิทธิ์ทันทีนะครับ แต่ถ้าไม่มีเงินสดพอที่จะซื้อได้ นะครับจ่ายทั้งหมดนี้ก็แบ่งจ่ายนะครับแบ่งจ่าย นะครับ แบ่งจ่ายก็ให้โอกาส2ปี นะครับระยะเวลา2ปีนี่นะครับปลอดดอกเบี้ยด้วยครับ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตบอกถึงราคานะครับราคาขายเลยนะครับ ราคาขาย นะครับที่ดินติดถนนลาดยาง นะครับมีไฟฟ้ามีประปาเป็นโฉนดครุฑแดง นะครับแล้วก็ถมแล้วเป็นที่เรียบร้อย นะครับห่างจากถนนสายหลัก นะครับทางหลวงแผ่นดินมาประมาณ1กิโลเมตรห่างจากตัว นะครับเทศบาลเมืองสุรินทร์มาเนี่ยประมาณ10กว่ากิโล นะครับเนื้อที่1ไร่ขายยกแปลงนะครับ 1,500,000 บาท 1,500,000 บาทราคาต่อรองได้ด้วยครับ ถ้าไม่สะดวกก็สามารถที่จะนะครับผ่อนจ่ายนะครับ ได้2ปีปลอดดอกเบี้ยครับโอ้โห ถือว่าแบบนี้นี่หายากมากๆเลยนะครับส่วนใหญ่การขายที่ดินนะครับส่วนใหญ่เลยนะครับตามประสบการณ์ที่ผม นะครับได้เป็นนายหน้าซื้อขายที่ดินมาเนี่ยนะครับหลายปี นะครับไม่ค่อยมีครับแบบนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ว่าขายที่ดินแล้วนี่เอาเงินสดนะครับเอาเงินสดทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็โอนกรรมสิทธิ์กันนะครับแต่ที่ดินแปลงนี้นี่ถือว่าเป็นกรณีพิเศษนะครับให้โอกาสสำหรับผู้ที่อยากได้ที่ดิน นะครับ อยากจะได้ที่ดินเพื่อเอาไว้ นะครับเอาไว้เป็น นะครับที่ก่อสร้างเป็นที่พักอาศัย นะครับโอ้ที่ดินที่หน้ากว้างมีไฟฟ้าประปา นะครับเป็นโฉนดครุฑแดงทั้งเงินสดเงินผ่อนแล้วก็ถมให้เรียบร้อยนี่ อย่างนี้เลยครับเนี่ยโอ้ เนื้อที่1ไร่ราคาล้านต้นๆแบบนี้นี่ผมว่า นะครับด้วยประสบการณ์เนี่ยไม่แพงครับ เพราะว่าที่ดินปัจจุบันนี้ถือว่าโอ้โหนะครับ ราคานี่ <laughs> ฟังแล้วตกใจครับแปลงนี้ราคาที่เป็นธรรม นะครับเป็นธรรมมากๆแล้วก็ยังให้โอกาสด้วยนะครับ ยังให้โอกาสสำหรับผู้ที่นะครับมีความสนใจ นะครับต้องการที่จะได้ที่ดินเอาไว้ครอบครองเพื่อนะครับ สร้างเป็นที่พักอาศัยหรือว่าบ้านนะครับ ผมขอยกตัวอย่างนิดหนึ่งนะครับ อย่างเช่น นะครับหมู่บ้านหรือว่าบ้านจัดสรรเนี่ยเขาซื้อที่ดินแล้วก็แบ่งนะครับแบ่งจัดสรรนะครับเพื่อสร้างบ้าน นะครับส่วนใหญ่เขาก็จะแบ่งกัน นะครับ50ตารางวาก็จะสร้างบ้านหนึ่งหลัง นะครับสร้างบ้านเสร็จก็จะเหลือพื้นที่เล็กน้อยนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยนะครับเนื้อที่เนี่ยโอ้400ตารางวาครับโอ้โหอลังการงานสร้าง ถ้าท่านจะมาสร้างเป็นบ้านนะครับสัก2หลัง3หลังหรือจะเป็นตึกแถวอาคารพาณิชย์นี่ก็ได้ครับ นี่ถือว่าโอเคเลยครับตรงนี้นี่ใช่เลยครับ ถือว่ามีความเหมาะสมนะครับมีความคุ้มค่ามากๆเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ตรงนี้ถือว่าคุ้มค่า นะครับสำหรับการลงทุนมากๆนะครับจะซื้อเป็นเชิงพาณิชย์ก็ได้จะซื้อแบบ นะครับอยู่เองนะครับเพื่อที่จะมาสร้างบ้าน นะครับ ทำเป็นบ้านสวนหรือว่าเนี่ย แล้วก็มีบ้านเรือนที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยโอ้ นะครับรับรองว่าไม่เหงานะครับเนี่ยมีไฟฟ้ามีประปาเป็นโฉนดครุฑแดงถมให้เรียบร้อยทั้งเงินสดเงินผ่อนได้หมดเลยครับเพราะฉะนั้นถ้าสนจิตสนใจก็ติดต่อมาได้ครับที่ผมณัฐพลคนเมืองช้างนะครับหมายเลขโทรศัพท์ หรือ ID Line ก็ 085 4900 184 วันนี้ขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของที่ดินนะครับที่ติดต่อให้นะครับผมณัฐพลคนเมืองช้างได้มาทำการรีวิว แล้วก็มีการซื้อขายกันนะครับขอบคุณมากๆสำหรับนะครับสำหรับเคฟFC หรือว่าแฟนคลับที่ติดตามการทำงานของนะครับผมณัฐพลคนเมืองช้างมาโดยตลอดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าดู นะครับ เกี่ยวกับนะครับการถ่ายทำซื้อขายที่ดินแล้วก็ช่วยให้กำลังใจนิดหนึ่งครับ <laughs> กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณมากๆขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ